แน่เรากลับมาแล้วนะครับเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างครับที่ได้ดู spoil แรกไปของมังงะโบรูโตะนะครับก็เรียกได้ว่าฮิดาริเนี่ยกำลังที่จะส่งสลาดะนะครับผมไปบ้านเก่าเลยนะแต่สลาดะหลบได้เนาะซึ่งหลายคนน่าจะได้ดูกันแล้วนะครับมันเป็นแบบว่าสั้นๆนะครับผมไม่ได้ยาวอะไรมากแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวฮิดารินะครับว่าเขาเองเนี่ยคือเป็นตัวตนแห่งความแค้นนะครับของทางด้านตระกูลอุจิวะเลยก็ว่าได้นะครับแต่จะเป็นยังไงเนี่ยถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นขออภัยไว้ล่วงหน้าณที่นี้เลยก็แล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าต้องบอกว่าตระกูลอุจิวะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแต่เรื่องของความเครียดแค้นความพยาบาทใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่ามันเริ่มมาตั้งแต่หัวหน้าตระกูลนะครับผมหรือว่าบรรพบุรุษของตระกูลอย่างตัวของอินดาเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากผิดหวังในเรื่องการเป็นผู้นำของลัทธินินชูนะครับหรือว่าขึ้นนำต่อจากเซียนหกวิถีนั่นเองเพราะว่าเซียนหกวิถีเนี่ยยกให้น้องนะครับอย่างอาชูรานั่นเองอันนี้เราพูดคร่าวๆนะซึ่งมันก็เป็นความแค้นยาวนานนะครับผมมาตั้งแต่รุ่นมาดาระเองเนี่ยก็มีความแค้นนะครับต่อตระกูลเซนจูใช่ไหมเพราะว่าฆ่าฟันกันนะครับในสงครามนินจานั่นเองนะครับแล้วก็มายันซาสึเกะนะครับที่มีความแค้นนะครับผมไม่ว่ากับทั้งอิทาจิแล้วก็กับทางด้านโคโนฮะนะครับที่เหมือนแบบไปหลอกใช้อิทาจิหรือว่าไปใช้งานอิทาจิอะไรอย่างเงี้ยก็คือความเข้าใจผิดแหละแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นความแค้นนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันถูกชำระล้างนะครับในรุ่นของซาสึเกะที่ตัวของนารูโตะเนี่ยชำระให้จนหมดแล้วนะครับแต่ฮิดาริเนี่ยกำลังนำมันกลับมานะครับเนื่องจากสาเหตุนี้เลยคือต้องขออธิบายสั้นๆก่อนนะครับเกี่ยวกับตัวของฮิดาริที่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รู้จักเขานะครับว่าเฮ้ยมันเป็นมายังไงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังยึดมั่นว่าเรื่องของนารูโตะเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ในภาคนารูโตะแล้วบางคนไม่ได้ตามต่อแล้วก็เพิ่งกลับมาตามก็งงๆนะครับต้องบอกว่าฮิดาริเนี่ยมันเกิดมาจากการที่โค้ชเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับการดัดแปลงสิบหางนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโบรูโตะเนี่ยสงสัยว่าคามะสีขาวเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่พวกสิบหางเนี่ยตื่นขึ้นมาเป็นไอสี่ศัตรูตัวใหม่นี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าจะมีตัวของจูล่าฮิดาริมัตสึริแล้วก็ตัวของบัคนั่นเองนะครับคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ส่วนพลังความสามารถเนี่ยไว้เดี๋ยวถ้าใครสนใจจริงๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันที่หลังกันละกันแต่ถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะรู้ถึงความสามารถของไอ้พวกนี้ดีอยู่แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่จะสื่อว่าฮิดาริเนี่ยนำความแค้นของทางด้านอุจิวะกลับมานะครับซึ่งตัวของฮิดาริเนี่ยคือมีคำแปลว่าซ้ายนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยดึงถึงความเชื่อมโยงหลายประการนะครับผมจากแหล่งที่มาของจักระของมันซึ่งนั่นก็คือตัวของอุจิวะซาสึเกะที่ตัวของเขาเองเนี่ยก็ถนัดซ้ายนะครับซึ่งเป็นการกลับชาติมาเกิดของทางด้านอินดาด้วยนะครับและด้านซ้ายเนี่ยก็แสดงถึงความชั่วร้ายความมืดนะครับแล้วก็รวมถึงความอาฆาตพยาบาท ในหลายศาสนานะครับหรือว่าในหลายวัฒนธรรมเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่เขาเนี่ยมีต้นแบบมาจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็นำให้เห็นได้ว่าความเครียดแค้นของอุจิวะนะครับที่มันควรจะหายไปตั้งแต่ในยุคของซาสึเกะเนี่ยมันได้ถูกกลับมานำมาใช้ใหม่ในโลกของนินจานั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันดีเลยนะครับว่าหลังจากที่ซาสึเกะนะครับได้ต่อสู้กับนารูโตะจนรู้ผลแล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเสมอกันใช่ไหมก็เท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยซาสึเกะเองเนี่ยเหมือนถูกชำระแล้วนะครับแล้วก็ตัวของซาสึเกะเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อโคโนฮะแล้วด้วยนะครับรวมถึงมาในรุ่นของลูกสาวอย่างตัวของซาราดะเองเนี่ยยิ่งไม่ได้มีความแค้นอะไรเลยนะครับจึงเท่ากับว่าความแค้นของอุจิวะเนี่ยมันถูกตัดไปตรงนั้นใช่ไหมแต่อย่างที่ทุกคนเห็นในภาคของนารูโตะนะครับว่าความแค้นนี้เนี่ยมันมีมาอย่างยาวนานนะครับมีควบคู่มากับในเรื่องของนารูโตะอยู่แล้วนะครับซึ่งดูเหมือนว่าทางด้านอาจารย์เนี่ยน่าจะนำมันกลับมาใหม่นะครับผมในรูปทรงของฮิดารินั่นเองนะครับที่ปรากฏมาในตอนนี้ถามว่าตั้งแต่ที่เขาปรากฏออกมาเนี่ยเขามีความแค้นอะไรบ้างนะครับผมซึ่งตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่บ่งชี้ว่าตัวของฮิดาริเนี่ยมีความแค้นอะไรต่อใครใช่ไหมแต่เนื่องจากตัวของฮิดาริเนี่ยมีเป้าหมายเป็นซาราดะนะครับซึ่งซาราดะเนี่ยมันก็เป็นคนของโคโนฮะใช่ไหมมันก็ไปตรงคอนเซปต์กับความแค้นของทางด้านตระกูลอุจิวะเลยนะครับที่เขาก็จะมีเรื่องกับคนของโคโนฮะเนี่ยมาอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในยุคของอินดาที่มีเรื่องกับทางด้านตัวของอาชูราใช่ไหมซึ่งอาชูราเนี่ยเขาก็เป็นบรรพบุรุษของพวกเซนจูนะครับผมหรือว่าพวกตระกูลอุซุมากิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยก็อยู่ในโคโนฮะนะครับก็ลามมาถึงในยุคของมาดาระที่มีปัญหากับเซนจูใช่ไหมแล้วก็มาร่วมกันก่อตั้งหมู่บ้านแล้วมาดาระเองเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความคับแค้นใจอยู่นะครับผมเหมือนว่าเซนจูเนี่ยจะมาข่มตระกูลเขานะครับก็เลยหนีออกไปคนเดียวทั้งที่ตระกูลเนี่ยไม่ได้เอาด้วยแล้วนะครับแต่ก็ยังมีการวกกลับมานะครับผมเพื่อที่จะมีเรื่องกับคนในตระกูลอย่างตัวของเซนจูฮาชิรามะโฮคาเงะรุ่นแรกของเรานั่นเองนะครับแต่ก็จบอย่างที่ทุกคนเห็นแหละว่าแพ้ไปนะครับผมไม่ได้อะไรเลยมีแต่ได้เซลล์ของฮาชิรามะไปแล้วพอมาในยุคของซาสึเกะทั้งที่เป็นคนของโคโนฮะก็จริงนะครับแต่ก็กลับกลายเป็นว่ามีความแค้นต่ออิทาจิเนาะซึ่งก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดของซาสึเกะในตอนนั้นแล้วก็มีความแค้นยาวมาจนกระทั่งมีความแค้นกับโคโนฮะนั่นเองซึ่งเราจะไม่ขออธิบายในส่วนตรงนั้นเพราะว่าคิดว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วว่าตัวของซาสึเกะมีความแค้นอะไรต่อโคโนฮะนะครับแล้วก็มีความแค้นอะไรต่ออิทาจินะครับแต่สรุปแล้วคือซาสึเกะเนี่ยมันก็มีความแค้นต่อโคโนฮะแล้วก็เคยคิดที่จะทำลายโคโนฮะจริงๆนะครับแต่ไอความแค้นเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้จบไปนะครับอย่างที่เราบอกไปว่ามันจบไปตั้งแต่ในยุคของซาสึเกะแล้วนะครับจนมาในยุคของซาราดะเองเนี่ยเราเองเนี่ยที่ติดตามโบรูโตะมานะครับเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีขึ้นมาอีกนะครับในเรื่องของความแค้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าซาราดะเองก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อโคโนฮะแล้วก็ ไม่ได้มีเรื่องเจ็บเนื้อร้อนใจอะไรนะครับแต่พอฮิดาริปรากฏออกมาและดูถึงแหล่งที่มาของฮิดาริเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยไอฮิดาริเนี่ยแม่งคือตัวตนแห่งความเครียดแค้นนะครับของทางด้านอุจิวะนะครับที่มันเคยหายไปจากในตัวซาสึเกะเนี่ยแต่มันกลับมาเป็นในรูปแบบของฮิดาริแทนนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวของฮิดาริเนี่ยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำลายโคโนฮะแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตลอดยุคของอุจิวะเองเนี่ยก็เคยคิดที่จะทำลายโคโนฮะมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคมาดาระเองนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นยุคของทางด้านตัวของพ่อซาสึเกะที่ก็เคยคิดที่จะแบบก่อกบฏนะครับผมแล้วก็ขึ้นใหญ่ในโคโนฮะนะครับแน่นอนว่าถ้าก่อกบฏเนี่ยโคโนฮะมีสงครามภายในมันก็ต้องพังอย่างที่ตัวของฟูคาคุนะครับเขาได้ทำให้อิทาจิได้เห็นว่าถ้ามันมีสงครามเนี่ยมันจะเละขนาดไหนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าซาสึเกะเองก็เคยคิดที่จะทำลายโคโนฮะแต่ก็ทำลายไม่ได้ใช่ไหมจนกระทั่งตัวของฮิดาริปรากฏขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยแหละการที่ความแค้นของอุจิวะจะส่งผลทำให้โคโนฮะเนี่ยเสียหายหรือว่าทำให้โคโนฮะเนี่ยมีการล่มสลายเนี่ยก็มาถึงในเวลานี้นั่นเองนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าจะพูดถึงคนในตระกูลอุจิวะที่มีโอกาสทำสำเร็จมาแล้วนะครับก็ต้องอย่าลืมตัวของโอบิโตะเลยนะครับเพราะว่าโอบิโตะเองเนี่ยก็มีความแค้นกับโคโนฮะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เคยทำให้โคโนฮะเนี่ยมีเรื่องของการแบบว่าล่มสลายนิดหน่อยนะครับตอนที่ไปปลดผนึกเก้าหางออกมาจากแม่ของนารูโตะนั่นเองนะครับซึ่งเกิดเรื่องวุ่นวายมากๆในตอนนั้นเนาะแต่ก็ถือว่ามันแค่แบบเสียหายเล็กน้อยนะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดออกมานะครับแต่ไม่ได้ว่าลืมนะแต่ตรงเนี้ยที่พูดไว้นะครับเผื่อมีคนเนี่ยอาจจะคิดว่าลืมหรือเปล่านะครับจริงๆผมไม่ได้ลืมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโอบิโตะแหมตัวละครนี้ก็ผมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบนะจะลืมได้ยังไงนะครับก็กลับมาที่ฮิดารินะครับก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังมาตั้งแต่เบื้องต้นนะครับว่าหลายๆองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแค้นอุจิวะในเรื่องของการเล็งที่จะมีเรื่องกับทางด้านโคโนฮะเนี่ยมันก็เข้าคล้องนะครับกับทางด้านฮิดาริหมดเลยนะครับเราก็เลยนำเสนอคลิปนี้ขึ้นมาแต่จุดประสงค์หลักๆเนี่ยก็จะนำเสนอว่าไอ้ความแค้นของอุจิวะที่เราคุ้นชินกับในเรื่องของนารูโตะเนี่ยมันยังคงไม่หายไปนะครับหลังจากที่อาจารย์ผู้เขียนนารูโตะกลับมาเขียนโบรูโตะเนี่ยเขาก็ได้นำมันกลับมาในตัวตนที่ชื่อฮิดารินั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าในตอนหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นในเมื่อที่เราเนี่ยเห็นรูปหนึ่งไปแล้วว่าเขาเนี่ยเล็งที่จะโจมตีใส่ซาราดะและจริงๆองค์ประกอบของตระกูลอุจิวะที่เข้าเขากับฮิดาริเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของความแก้แค้นหรือว่าความอาฆาตพยาบาทต่อโคโนฮะเท่านั้นนะครับหรือว่าต่อหมู่บ้านเท่านั้นนะมันยังมีในเรื่องของการที่ตระกูลอุจิวะเองเนี่ยเราก็รู้ข่าวลือกันมาหรือว่ารู้เกียรติศัพท์กันมานะครับว่ามันจะมีเรื่องฆ่ากันเองในตระกูลอุจิวะนะครับเพื่อที่จะได้รับเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับถึงแม้ในครั้งนี้มันจะไม่ใช่จุดประสงค์ในการรับเนตรนะครับแต่มันก็เป็นการเจอกันเองนะครับของคนที่เหมือนกับเป็นคนที่อยู่ในตระกูลอุจิวะอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับอย่างตัวของฮิดารินั่นเองเพราะว่ามันมีจักระส่วนใหญ่เป็นของซาสึเกะซาสึเกะก็เป็นอุจิวะใช่ไหมก็เหมือนกับแบบว่าเป็นการเจอกันของตระกูลอุจิวะนั่นเองนะครับซึ่งมันก็ อยู่กับเรื่องนารูโตะมาอย่างยาวนานเช่นเดียวกัน และในเรื่องของโบรูโตะเนี่ยก็มีอีกหนึ่งคู่ที่เราจะได้ดูกันในการต่อสู้นี้นั่นเอง แล้วก็ใครสนใจนะครับเกี่ยวกับ spoil เมื่อวานนะครับก็สามารถกดดูต่อที่นี่ได้เลยถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ